สวัสดีค่ะมะนาวจากเพจเซลล์มะนาวฮอนด้าโคราชนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมะนาวจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth นะคะ ในรถยนต์ Honda Jazz รุ่น S cvt นะคะ วิธีการเชื่อมต่อนี้สามารถเชื่อมต่อกับ Honda City รุ่น S หรือรุ่น V Honda Jazz รุ่น V ก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องเสียงเดียวกันนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมะนาวเริ่มต้นจากการ switch on กุญแจก่อนนะคะ ทำการเปิดระบบไฟของรถยนต์ก่อน ก็คือตอนนี้มะนาวอยู่ใน Honda Jazz รุ่น S นะคะ หน้าตาเครื่องเสียงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ก็เข้าไปที่ปุ่มตั้งค่าค่ะ Setting นะคะ แล้วก็หมุนหาคำว่า Bluetooth เนาะ กด Set นะคะ Audio แล้วก็ในการเชื่อมต่อ Bluetooth นะคะ ต้องอยู่ในเกียร์ P เกียร์จอดนะ แล้วก็ดึงเบรกมือขึ้นนะคะ ลักษณะแบบนี้เนาะ Honda เราจะคำนึงถึงความปลอดภัยลูกค้าเป็นหลักนะคะ หลังจากนั้นเนาะ โทรศัพท์ให้เข้าไปที่หน้าตั้งค่าแบบนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Bluetooth แล้วก็เปิด ชื่ออุปกรณ์นะคะเนี่ยค่ะ จะขึ้นมาตรงที่บริเวณนี้ Honda เอช เอฟ ที นะคะ หลังจากนั้นให้เรากดเชื่อมต่อได้เลย เนี่ยค่ะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ว่าจับคู่กับ Honda เอช เอฟ ที หรือไม่นะคะ เราก็กดตกลง แล้วก็สังเกตที่เนี่ยค่ะ ที่ที่ตัวแสดงผลของเครื่องเสียงนะคะ ถ้าเราต้องการเชื่อมต่อเนาะ ขึ้นรหัสนี้มา นี้เป็นรหัสจับคู่ พอขึ้นมาตรงนี้ค่ะที่มีคำว่า yes นะคะ ให้เรากดปุ่มนี้ได้เลย หลังจากนั้นเขาก็จะทำการเชื่อมต่อให้นะคะเดี๋ยวเราทดสอบให้ดู เอาใหม่ โอเค รอคำว่า นี่เป็นรหัสเชื่อมต่อ โอเค แพริงก็กำลังเชื่อมต่อให้นะคะ คอมเพล็กเรียบร้อยค่ะ คราวนี้เดี๋ยวมะนาวลองเปิดเพลงจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ที่ทำการเชื่อมต่อกับรถคันนี้ไว้แล้ว โอเค ตอนนี้มะนาวเปิดเพลงจากโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งนะคะ ทำไมเสียงไม่มานะคะ ให้เรากดที่นี่ด้วย ให้เลือกไปที่หน้าเมนู Bluetooth นะคะ แล้วก็อย่าลืมเพิ่มเสียงจากโทรศัพท์เราด้วยนะคะ ที่เชื่อมต่อ ถ้าเราต้องการเพิ่มเสียงจากเครื่องเสียงนะคะ ให้ใช้วิธีการหมุนแบบนี้ได้เลย เชื่อมต่อง่ายนะคะสำหรับ Bluetooth เนาะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนช่องทางในการฟังเพลง ที่จะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ เปลี่ยนที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ที่เขาจะเขียนคำว่า source เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ ถ้าเราเชื่อม U เอ ยู เอ็กซ์ นะคะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ก็เนี่ยนะคะ ที่เรายังเชื่อมอยู่ ใช้งานง่ายนะ เครื่องเสียงแบบนี้ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการเชื่อมต่อ Bluetooth แบบง่ายนะคะสำหรับรถยนต์ Honda Jazz หรือ Honda City ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ